พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือหนึ่งและสองซามูเอล สัปดาห์ที่หนึ่ง โครงร่าง แนวคิดศูนย์กลางและตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ดังที่เปิดเผยไว้ในหนึ่งและสองซามูเอล ข้อพระคัมภีร์ หนึ่งซามูเอลบทที่หนึ่งข้อสาม ข้อเจ็ด ข้อสิบถึงสิบเอ็ด ข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสี่ บทที่สองข้อสิบเอ็ด ข้อสามสิบห้า บทที่สามข้อเก้าถึงสิบเอ็ด ข้อยี่สิบเอ็ด บทที่เจ็ดข้อสามถึงหก บทที่แปดข้อสี่ถึงยี่สิบสอง บทที่สิบหกข้อหนึ่งถึงสาม ข้อสิบสาม สองซามูเอลบทที่ยี่สิบสามข้อหนึ่งถึงสาม บทที่ยี่สิบสี่ข้อยี่สิบห้า วันพฤหัสบดี อาราบิกสี่ ตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ และพระหัตถ์ที่มีอำนาจสิทธิ์ขาดขององค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ถูกเปิดเผยไว้ในหนึ่งซามูเอลบทที่หนึ่ง วงเล็บหนึ่ง ในท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของชาวอิสราเอลที่ตกต่ำ เอลคานาและฮันนา ก็ยังคงอยู่ในเส้นทางแห่งชีวิต ซึ่งพระเจ้าทรงกำหนดไว้ เพื่อพระประสงค์ที่นิรันดร์ของพระองค์ ข้อหนึ่งถึงห้า ข้อสิบถึงสิบเอ็ด ข้อยี่สิบ ข้อยี่สิบสี่ วงเล็บสอง เอลคานาพาครอบครัวไปยังพระนิเวศของพระเจ้าทุกปี ซึ่งในเวลานั้นก็คือพลับพลาที่อยู่ในเมืองซีโล เพื่อจะนมัสการและถวายเครื่องบูชาแด่พระยะโฮวา ข้อสาม ข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่หนึ่ง วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า หนึ่งซามูเอลบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ด นางก็ปฏิญาณว่า ข้าแต่พระยะโฮวาจอมพลโยธา ถ้าพระองค์จะทรงทอดพระเนตรความทุกข์ใจของหญิงรับใช้ของพระองค์จริงๆ และประทานบุตรชายแก่หญิงรับใช้ของพระองค์สักคน แล้วข้าพเจ้าจะถวายเขาแด่พระยะโฮวา ตลอดชีวิตของเขา และมีดโกนจะไม่แตะต้องศีรษะของเขาเลย หนึ่งซามูเอลบทที่หนึ่งข้อสิบห้า แต่ฮันนาตอบว่า ดิฉันระบายความในใจของดิฉันออกต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวา ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของชาวอิสราเอลที่ตกต่ำ เอลคานาและฮันนาก็ยังคงอยู่ในเส้นทางแห่งชีวิต ซึ่งพระเจ้าทรงกำหนดไว้ ไม่เพียงเพื่อความรอดที่นิรันดร์ของพระเจ้าเท่านั้น แต่ยังเพื่อพระประสงค์ที่นิรันดร์ของพระองค์ด้วย การช่วยให้รอดของพระเจ้านั้น มีเพื่อสิทธิประโยชน์ของเราเป็นสำคัญ แต่พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นเรื่องของการทำให้ความปรารถนาของพระเจ้าสำเร็จเป็นจริง เราจำเป็นต้องถามตัวเองว่า เราอยู่ที่นี่เพื่อผลกำไรของเราเอง หรือเพื่อพระประสงค์ของพระเจ้ากันแน่ คริสเตียนส่วนใหญ่ก็ไม่คำนึงถึงพระประสงค์ของพระเจ้า ข้าพเจ้าสามารถเป็นพยานถึงพี่น้องวอชแมนนีได้ว่า เขาคือผู้ที่เป็นอยู่เพื่อพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง ข้าพเจ้าอยากติดตามแบบอย่างของเขา ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เราเป็นอยู่เพื่อพระประสงค์ของพระเจ้า โดยคงอยู่ในเส้นทางแห่งชีวิต ซึ่งพระเจ้าทรงกำหนดไว้ โดยมีจุดประสงค์เพื่อจะได้มาซึ่งพระกาย คือกายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีเอกภาพ เพื่อพระองค์จะทรงได้มาซึ่งการสำแดงที่ครบบริบูรณ์อย่างเป็นกลุ่มชน เลือกอ่านข่าวสาร หนังสือซามูเอลฉบับแรกขึ้นต้นด้วยเรื่องของชายผู้หนึ่ง ที่มีชื่อว่า เอลคานา เขามีภรรยาสองคน คือฮันนาและพนินา วงเล็บบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสอง เอลคานารักฮันนามากกว่า แต่ฮันนานั้นไม่มีบุตร ขณะที่พระนินามีบุตรชายหญิงหลายคน นี่คือพระหัตถ์ที่ทรงอำนาจสิทธิขาดขององค์พระผู้เป็นเจ้า เอลคานาพาครอบครัวไปยังพระนิเวศของพระเจ้าทุกปี ตามกฎบัญญัติของโมเส ซึ่งในเวลานั้นก็คือพลับพลาที่อยู่ในเมืองซีโล เพื่อจะนมัสการและถวายเครื่องบูชาแด่พระยะโฮวา วงเล็บข้อสาม เนื่องจากพระยะโฮวาทรงปิดครรภ์ของฮันนา เธอจึงถูกบีบบังคับให้ต้องอธิษฐานอย่างเอาเป็นเอาตาย ด้วยการถวายตัวครั้งแล้วครั้งเล่า วงเล็บข้อสิบถึงสิบสอง ข้อสิบห้า เธออธิษฐานทูลขอบุตรชาย ซึ่งเธอจะไม่เก็บเขาไว้สำหรับตัวเธอเองเลย แต่จะถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อความต้องการของพระองค์ เธออธิษฐานขอบุตรชาย ผู้จะเป็นนาสารีตมาตั้งแต่เกิด ซึ่งจะเป็นอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างเด็ดขาด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเธอ ให้เธอกำเนิดบุตรชาย วงเล็บข้อยี่สิบ ฮันนาตั้งชื่อบุตรของเธอว่า ซามูเอล ซึ่งแปลว่า ได้รับจากการทูลขอพระเจ้า หรือพระเจ้าทรงสดับฟัง เมื่อเราทูลขอพระเจ้า พระองค์จะทรงสดับฟังคำทูลขอของเรา ซามูเอลเป็นนาสารีตซึ่งปรนนิบัติในฐานะปุโรหิต อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้ามาตั้งแต่เด็ก วงเล็บข้อยี่สิบสี่ บทที่สองข้อสิบเอ็ด ข้อสิบแปด ขณะที่ซามูเอลอยู่กับเอลีในพระวิหาร พระเจ้าก็ทรงปรากฏต่อซามูเอลในนิมิต วงเล็บบทที่สามข้อสี่ถึงสิบสี่ ตอนนั้นซามูเอลยังเป็นเด็ก เหมือนตอนที่องค์พระเยซูเจ้าเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พร้อมบิดามารดาของพระองค์ วงเล็บลูกาบทที่สองข้อสี่สิบสอง ในที่สุดซามูเอลจึงกลายเป็นผู้เผยพระวจนะ ที่มีชื่อเสียง และผู้วินิจฉัยแห่งอิสราเอล วงเล็บหนึ่งซามูเอลบทที่สามข้อยี่สิบ บทที่เจ็ดข้อหก แต่การที่ซามูเอลเป็นปุโรหิต ผู้เผยพระวจนะ และผู้วินิจฉัยนั้น ยังไม่ใช่เป้าหมายของพระเจ้า จุดมุ่งหมายของพระเจ้าคือ การก่อตั้งอาณาจักรที่มีกษัตริย์ขึ้นมา ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงใช้ซามูเอลไปชโลมแต่งตั้งผู้อื่นถึงสองครั้ง ครั้งแรกเขาได้ชโลมแต่งตั้งซาอูลให้เป็นผู้ปกครองอิสราเอล วงเล็บบทที่เก้าข้อสิบหก บทที่สิบข้อหนึ่ง ต่อมาซามูเอลก็แต่งตั้งดาวิดให้เป็นกษัตริย์ วงเล็บบทที่สิบหกข้อหนึ่ง ข้อสิบสาม ดาวิดถูกนำมาเข้าโดยซามูเอล ประเด็นสำคัญในประวัติศาสตร์ช่วงนี้ คือความจำเป็นที่จะต้องมีตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ สามีภรรยาคู่นี้ได้ร่วมมือกับการเคลื่อนไหวของพระเจ้าบนแผ่นดินโลก เพื่อทำให้แผนการบริหารของพระเจ้าสำเร็จสมบูรณ์ พวกเขาถูกผลักดันโดยพระองค์ผู้เคลื่อนไหว โดยผู้ผลักดันที่ศักดิ์สิทธิ์เพียงหนึ่งเดียวนั้น ซึ่งทรงเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังอย่างลับๆ ภายใต้การจัดแจงแห่งอำนาจสิทธิ์ขาดของพระเจ้า ฮันนาจึงรู้สึกถูกกดดันในจิตของเธอ ด้วยภาระที่อยู่ในวิญญาณ จนต้องระบายออกมาต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวา นี่คือการเคลื่อนไหวของพระเจ้า เนื่องจากพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวผลักดันอยู่ภายในตัวเธอ ฮันนาจึงไม่มีสันติสุข จนกว่าเธอจะอธิษฐานทูลขอบุตรชาย พระเจ้าผู้ทรงอำนาจสิทธิ์ขาด ทรงเคลื่อนไหวและผลักดันเธอ จนเธอต้องอธิษฐาน ในการอธิษฐานนั้น ฮันนาก็ได้ร่วมมือกับการเคลื่อนไหวของพระเจ้า ถ้าท่านทำเช่นนี้ ข้าพเจ้าก็แน่ใจอย่างเต็มเปี่ยมว่า ท่านจะเป็นผู้ที่ได้รับการผลักดัน เคลื่อนไหวจากพระเจ้า พระองค์จะเสด็จมาหาท่าน และผลักดันท่าน